สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้ามื้อนี้มากินตำบักหุ่งกันจ้ามื้อพี่น้อง กะซ้ำตำปลาเนาะ <laughs> หลายอย่างจ้ามากินกันเลยค่ะ
อ่ะไปน้องพิงกินเลย
เอ้าลูกสาวก็อยากมาเขาน้ำเด้อ ลูกสาวก็อยากมาเขาน้ำอ่ะกินกันเลยลูก
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ ขนมจีนมาสัก
หนึ่ง จักหน่อยกินเลยค่ะ ลูกสาวอยากเขานี่น้ำพี่น้องอยากมากินน้ำ ระวังจะสิเขาตาเพื่อนนะปะเนี่ย โอ้
เส้นยาว
แล้วก็ ไม่ดีด้วย
กินน้ำ
เรียกว่ากรอบ เรียกว่ากรอบเนี่ย
พ่อตามถ่ายปูปลาร้านะ
กินคำแรกก็แค้นแล้วพี่น้อง ติดคอ อะไรอ่ะ ผักหลายอย่างแล้วมาคำพี่น้องมันเนี่ย
ขนมห่อ
มันยังก็ลืมบอกผักเนาะ
หลายอย่าง
ผักบุ้ง
หนังทัน
ไอ้ หน่อไม้ฝรั่ง มะระจ้ะ ผักขาขนมเส้นไข่ย่างกรอบไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ปลาหมึกหอยแมงภู่แล้วก็ แคบหมูจ้ะอ๋อ
แล้ว
ลายค่ะแกมัน
แคบหมูคือบ่กรอบค่ะ
อ๋อแกหมูเหนียวเหนียวกันยังมา
แคบหมูก็เนี่ย แคบหมูบ่เหนียวพี่น้องไอ้บ่กรอบพี่น้องเหนียว
แคบหมู เด็กแต่แคบหมู
ยังมาเอาบ้างไหมก่อน
อยากกินแคบหมูอีกนะ
พอแล้วค่ะลูก
เดี๋
เขามากวนเฮาซื้อเหรอพี่น้อง อยากกวน
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อร่อย นี่อันนี้อร่อย
ไหน ไหน สวย แกะแคบหมู แต่แคบหมู
คนมากวน
แกะแคบหมู
ไม่ก่อกวน แล้ว แม่นะลูกเราต้อง
แคบหมู แคบหมู
พอแล้วมันเหนียว
กินไปเจอเหนียวเหนียวอ่ะ แคบหมูอ่ะ
สงสัยโรคมันเข้า
กินน้ำ กินแคบหมูหมดแล้วก็ต้องกินน้ำ
ก่อกวนพี่น้อง <laughs> โอ้โทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ถึงขั้นหลักล่ะ
วางไว้ก่อนค่ะ
สวย นั่งโต๊ะ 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 นั่งโต๊ะ
นั่งค่ะ ทำหน้าสวยๆ แล้วไม่ทำหน้า ไปหาอ้ายแล้วพี่น้อง มาก่อกวนแล้วก็ไป
เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วนะ
ปลาหมึก
พี่เบสเข้าแมป เข้าแมปไปก่อน
เราขอหาแม่ก่อนนะ
พี่เบสเดินด้วย พี่เบสนั่งอยู่ตรงนี้ ว้าวพี่เบส ดูใส่เสื้อเป็นก้อน
เดี๋ยวไป นี่วิ่งมาแน่วิ่งมา
ไปตัวมาแก่เผ็ดพี่น้อง
มาแล้วพี่จะเอาเฮ้ย พี่จะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาเข้าไป
นี่ไง
ไปเราไป เราต้องมีกระโดดนะ
ไม่ต้องกับพัดแต่เรื่อง
เพราะ
เนี่ย ผัดใส่กุ้งเนาะทำกุ้ง
ฮะ บอกว่าไง
ฟังต้องฟังคำสั่ง ต้องรอ แล้วขอยิงคน
ผมเลย
โอ้ไม่ ไป พี่เจนี่มาเลยฉันใจเอ้ยไป มีใครเป็นบอกแบบไหม มีพี่เย้ ตูมยิงขา
กำลังแซ่บบ่
ไหน ไม่มีใครเลย เฮ้ย มีอ๋อ มีใครอีกไหม
นี่ไงพี่คนนี้
เราต้องยิง ไป
วิผีน่ารัก ต้องไปดู
เออ ไปครับ
ว่ามันกรอบว่าค่อยแห้งกว่านี้นะ
มีหัวแดง
ไม่ห้าตำหลาย
ยิงมัน
สมประกอบกันนะ
เวลายังทำจะมัน เสียด้วย
ยิงแล้ว อุ้ยหนูยิงแล้ว
ไม่ออกนะแคบหมูเนี่ยเหนียว ไปกินได้ป่ะไม่เหนียวผักแล้วเนี่ย
ไม่ได้ ยิงกดแล้ว บิง บิง
โทษค่ะพี่น้อง เปลี่ยนท่ามากัน
หนูอยู่
ตอนนั้นตอนปลาหมึกก็ได้ ขออนุญาตกัดเถอะค่ะ
ว่าจะกดของ
<laughs> ตอนใหญ่
เดี๋ยวมั่ว วิ่งเอาชีวิตบ้า ในชีวิตจริงคือวิ่งเอาชีวิต
หอย หอยก็ใหญ่
หอยกับตัวใหญ่
ไป มาเร็ว มาเร็ว มาไม่ได้เนี่ย เฮ้ยเธอ
พี่น้อง
เอาเว้ย
มันเหนียว
บ่ไหวดอกแคบหมูเหนียวพอ
บิง
มันใส่ร่มเขา
เอ็งเรียกดูเอ็งเรียกดูฉันด้วย โอ้ยเหี้ย
พากันเล่นเกมได้พี่น้อง คำว่าสุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ <laughs> เด็กหน่อยพอเล่นเกม
เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวไอ้คนตีลังกาพี่ยิงไอ้คน พี่ต้องยิงคนที่มันมีจุดแดงๆจุดแดงๆเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นคนนะ แล้วพี่ก็ต้องยิงไอ้จุดแดงๆที่มันมีบนหัวสิพี่
ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดได้ดิ เผ็ดแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
เผ็ดเผ็ดอยู่เด้เนาะ
แม่น
เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
กดสอง โอ้ยปิงหยุดจะกดทำไม
ผักบุ้ง
อืม
แซ่บมากผักกัน มาแล้วมัน
แขกบ่ได้รับเชิญ
เราต้องยิงแบบนี้ เดี๋ยวถ้ามีคนก็ยิงคนไปด้วยไง เออดียิงมัน ด้วยยิงบอลยิงมัน
หอมไหม
แขกบ่ได้รับเชิญมา ขอโทษหลายๆค่ะพี่น้อง
ยิงให้หมดเลยพวกเรายิงให้หมดเลยอย่าไปสน การที่เป็นคน
ผักบุ้ง ผักบุ้งลวกนี่กินกับขนมไอ้ตำบักหุ่งเข้ากันค่ะ
อืม
เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ จวดจาดแล้วบัด
เริ่ม
ญาติพี่น้องเริ่มมาแล้วบัด
โอ้อันนี้เอาออกซะพี่น้องไม่ไหวเหนียวพอ เหนียวลายกับบ่รู้มันถือล่ม ถือล่มก็เลยมันก็เลยเหนียว เออเว้ย ลูกสาวเอาออกหมดค่ะ มันผักคาน <laughs> น้ำผักคาต่ำเมื่อ
เมื่อนี้ฝนตกปานแลนไก่พี่น้องเอ้ย อันฝนตกบึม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 แนมออกไปเอ้าเศร้าแล้ว
แพนผ่านจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง
แซ่บเนาะ อันนี้แซ่บเลยหน่อไม้ฝรั่ง
ผักบุ้ง ผักบุ้งลวกพี่น้อง เอาไหมห้อง
เอามา
มา ตำกัน
อืม
มันเนี่ยใส่หลายอย่างค่ะนะ หอยแมงภู่ใส่กุ้งใส่ เอาไข่มาพร้อม จะได้แล้วแคบหมูพี่น้อง เหนียวเป็นตะไน กินไปกินมากับเผ็ด
มันก็เอาตา
อืม
อืม
ปลาหมึก
ติดมือละบาด หน้านี่หน้าฝนนี่ชะอมงามแท้เด้ ผักงามแล้วพี่น้องหน้านี่ แต่ว่ามาหาเฮากับแพงคือเก่า
แล้วบ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะ มาละกินบ่ฮะ
กินกับก๋วยเตี๋ยวเขาคักเนาะ แต่ว่า
กับก๋วยเตี๋ยว
กินกับส้มตำอยู่ส่งขม
หางปวด หางปวดตัวใหญ่นะ นิดหน่อย นั่นเขาแรงออกค่ะ เฮ็ดอยู่ได้เนาะ
อืม
กับไข่
มาไข่แดงเหรอ
กินได้มั้ย
ไข่แดง
กินได้หมดนั่นแหละแต่ว่าก็กินแค่ละเครื่องเนาะ
อร่อยไหม ใส่เป็นแสบสองพี่น้อง
อิ่ม
อิ่มแล้ว มันกิน แต่เบิดเลยพี่น้อง
เกือบหมด <coughs> ปกติก็กินยังบ่ค่อยเบิด <laughs> บ่พากันกินหน่อยค่ะ
แซ่บ
จ้าอาจารย์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หนิงนำแน่เด้อจ้า
เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันฝากกดติดตามแม่หนิงชาแนลนำแน่เด้อจ้าเด้อ
จ้ามื้อนี้ก็
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า